เพิ่มศักยภาพรายได้ของร้านสะดวกซัก ด้วยตู้จำหน่ายน้ำยาปรับผ้านุ่มอัตโนมัติ KP QR Code Payment จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ ทำงานอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง ลูกค้าซื้อได้ตลอดเวลา รองรับการชำระเงินหยอดเหรียญ สแกน QR Code ทุกธนาคารและ TrueMoney Wallet ดีไซน์สวยทันสมัย เช็คยอดเรียลไทม์ดูรายงานผ่านเว็บไซต์ได้ตลอดเวลา บริการหลังการขายรับประกันสินค้านาน 1 ปี โปรโมชั่นพิเศษ รุ่นหยอดเหรียญ 17,500 บาท จากปกติ 20,000 บาท รุ่น QR Code และหยอดเหรียญ 19,500 บาท จากปกติ 24,000 บาท เหมาะสำหรับร้านสะดวกซักเพิ่มรายได้เสริม คอนโด หอพักสะดวกสบายสำหรับผู้อยู่อาศัย หมู่บ้าน ชุมชนเพิ่มจุดบริการอัตโนมัติในพื้นที่ สนใจตู้จำหน่ายน้ำยาปรับผ้านุ่ม KP QR Code Payment ติดต่อเรา โทร 092 491 3934 Line ID 092 767 6317